ของโล่งๆแบบนี้ ก็คือตัวเนี้ย มันจะไม่มีสายพานแล้วเพราะว่าใบพัดเนี่ยนะครับมันเป็นใบพัดในส่วนของไฟฟ้าแล้วทำงานด้วยรีเลย์เหล็กแข็งๆแบบนี้นะ Iron X สี่คูณสี่ แข็งมากแข็งแรงด้วยปีนขึ้นได้เลยเป็นตะแกรงข้อดีของเจ้าตะแกรงนี้ก็คือเวลาเราไปลุยออฟโรดเนี่ยก็เอาน้ำฉีดออกเวลามันเลอะขี้ดินขี้โคลนเนาะเอาน้ำฉีดออกมันก็ล้างง่ายเนาะตะแกรงแบบนี้นะข้อดีเลยแล้วเป็นบันไดเหล็กด้วยป้องกันการชนจากด้านข้างได้ด้วยโอ้โห เจ๋งนะ OUTLANDER นะครับหัวเดียวติด OUTLANDER ก็ดูดุไปอีกแนวหนึ่งนะครับที่สำคัญมันมีตะแกรงข้างบนด้วยสังเกตนะฮะตะแกรงข้างบนเนี่ย ไม่ได้เอาไว้นั่งนะครับเอาไว้ใส่สัมภาระนะครับนี่คือหัวเดียวแล้วนะพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบามาก ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเพิ่มแม็กเข้าไปโอ้โหนะหน้าจอนี้เป็นหน้าจอสีแล้วอันนี้คือหัวเดียวหน้าจอสีข้างในเป็นแบบนี้เลย สาม สอง หนึ่ง เลิฟๆครับสวัสดีครับผมแบงค์มูเซอร์เจ็ดแปดเก้านะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube ของผมเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาดูเจ้าหัวเดี่ยวนะครับหัวเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเดี๋ยวเขาแต่งอะไรมาดูกันเลยครับผมนี่เลยนะตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเห็นไฟสีส้มๆแบบนี้เป็นไฟ mini light สามจุดนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้า F O R D พร้อมกับไฟสีตรงนี้นะเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะวิ่งวิ่งแบบนี้สวยๆเลยนะครับนะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับสวยงามมากๆกระจังหน้านี่ F O R D สีดำด้านหล่อเลยเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นั่นเองนะครับอยากรู้ว่าตัวขับเคลื่อนสี่ล้อหัวเดี่ยวเนี่ยเครื่องเขาจะเอาตัวไหนใส่เข้าไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในเครื่องกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดฝาโปร่งให้ดูด้านในนะครับ อ่าฝาโปร่งเปิดจากด้านนี้ครับ นะครับอ่า นะสไตล์อเมริกาฝาโปร่งเปิดซ้ายปกติฝาโปร่งเปิดอยู่ใต้พวงมาลัยถูกไหมครับอันนี้เปิดจากฝั่งนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้ อ่า นะครับนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันว่าเขามีอะไรบ้างเนาะนะครับ อ่าวิธีเปิดฝาโปร่งก็แบบนี้ฟบเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในใกล้ๆตรงนี้ครับเดี๋ยวตากล้องเข้ามาได้เนาะตรงนี้ก็คือจะเห็นแผ่นโฟมตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์กับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที Sport หรือตัว Wildtrak ตัวเริ่มต้นเครื่องยนต์เดียวกันหมดครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรถูกใส่อยู่ในหัวเดียวคันนี้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้จะมีแผ่นโฟมนิ่มๆแบบนี้นะครับช่วยป้องกันซับเสียงแรงกระแทกไม่ให้เสียงมันเข้าไปในห้องโดยสารนั่นเองตัวนี้เป็นวัสดุเกรดพิเศษเป็นแผ่นโฟมพิเศษเกรดดีมากๆช่วยซับเสียงซับแรงกระแทกจากเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดีนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นในส่วนของเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับนะทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ตัวนี้นะแรงม้าเลยได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงมากๆนะครับอ่ะตัวนี้สังเกตท่อสีเหลืองๆนี้คือเป็นเบรกหม้อลมนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้าตรงนี้นะครับสังเกตเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโล่งๆแบบนี้ก็คือตัวเนี้ย มันจะไม่มีสายพานแล้วเพราะว่าใบพัดเนี่ยนะครับมันเป็นใบพัดในส่วนของไฟฟ้าแล้วทำงานด้วยรีเลย์นะครับมันจะไม่ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยถูกฉุดกำลังมาอยู่ที่ ใบพัดนั่นเองเพราะใบพัดเป็นใบพัดไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับจุดถัดไปเลยตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะจ่ายไฟลึกจ่ายไฟสูงมากๆนะครับตัวนี้ให้กำลังแรงแอมป์ถึงแปดสิบแอมป์ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถยุโรปนะครับแต่ กระบะไอแบตเตอรี่ลูกนี้ถูกใส่มาในตัวเจ้า Ford Next Gen Ranger ทำให้ จ่ายไฟได้แรงจ่ายไฟได้ลึกจ่ายไฟได้เสถียรมากๆที่สำคัญมันจะมีโครงกิจอยู่ด้านในนะครับป้องกันไม่ให้ของเหลวที่อยู่ในแบตเตอรี่อย่างเช่นน้ำกรดหรือน้ำกลั่นนะฮะ หกออกมาเลอะในส่วนของลูกยางที่อยู่รอบเครื่องยนต์ทำให้เกิดการสูญเสียได้ในอนาคตตัวนี้โครงกิจสำคัญนะครับมันช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของท่อแอร์ นะ ท่อแอร์ตรงนี้มันจะเย็นมากนะครับสังเกตได้แล้วว่าท่อแอร์คือโซนเย็นเครื่องยนต์คือโซนร้อนกับเทอร์โบมันจะแยกกันอิสระโดยสิ้นเชิงนะครับนะส่วนท่อแอร์เนี้ยก็คือมันจะเย็นเร็วมากเพราะว่ามันจะไม่เจอความร้อนจากเครื่องยนต์และเทอร์โบก็ถูกย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายของหน้าเครื่องยนต์ตรงนี้นะทำให้แอร์เย็นเร็วเย็นไวแล้วก็เร็วทันใจแน่นอนนะครับเย็นตับแตกเลยนะเย็นเร็วมากจริงๆนะนะครับลองมาทดลองขับที่โชว์รูมกันได้นะครับนะที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับอ่านะเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องยนต์อย่างถูกวิธีนะครับอ่า นี่เลยเว้นไว้หนึ่งคืบ หนึ่งคืบเท่านั้นอย่ามากกว่านั้นหรืออย่าน้อยกว่านี้ปล่อยเลยครับ ไม่ต้องกลัวฝากระโปรงเจ็บแต่อย่างใดนะเพราะว่าถ้าเรากดฝากระโปรงอาจจะดุ้งได้นะครับก็คือเน้นปล่อยลงไปเลยนะครับอ่ะจุดถัดไปของรถคันนี้สีดำหัวเดี่ยวนะฮะบอกได้เลยว่าลูกค้าสั่งแต่งพิเศษตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าเขาใส่แม็ก เลนโซ่เข้ามาสีดำโอ้โหหมดรอบเลยนะไม่รู้กี่ตัวเนี่ยฮะสวยงามมากๆตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะ All Terrain นั่นเองนะครับตัวนี้มันเก่งทั้งทางตรงนะแล้วก็ทางเรียบมากๆมันเก่งมากแต่ว่าถ้าขึ้นเขาก็ได้แต่จะสู้ตัว เอ็ม ที หรือ Mud Terrain ไม่ได้พวกนั้นเขาจะเน้นลุยหนักลุยโหมดหินขึ้นเขาลงห้วยแต่ตัวนี้ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับแต่มันจะเก่งทางเรียบมากกว่าเท่านั้นเองนะตัวนี้ให้ซีรีส์ยาง สองแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ตัวนี้แม็กสิบแปดนิ้วแต่ลูกค้ายกตรงนี้นะสองนิ้ว นะครับที่สำคัญการยกขนาดนี้เสร็จแล้วลูกค้าต้อง ใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไปนะฮะตัวนี้จะเป็นของโย่ง YONG นั่นเองนะเพื่อไม่ให้มันกินหน้ายางด้านในนะครับยกสองนิ้วหรือจริงๆลูกค้ายกสองนิ้วครึ่งก็ได้อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเหล็กกันโคลงด้านล่างนะแต่ถ้ายกเจ็ดนิ้วแปดนิ้วอันนี้คือต้องต้องใส่เหล็กกันโคลงเข้าไปหรือลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอมาด้วยแต่ว่า ที่ผมแนะนำก็คือใช้คอม้าเดิมแหละไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับก็คือช่วยเรื่องของการทรงตัวดีเยี่ยมเลยนะครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากนะเพิ่มแค่ปีกนกปรับองศาเข้าไปก็จบแล้วลดการกินหน้ายางเต็มเต็มเลยแต่ถ้าลูกค้าอยากได้โช้คที่มันยาวขึ้นก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นของ Profender นะดีที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับก็สามารถติดเพิ่มเข้าไปได้นะครับอ่ะพอเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้ หัวเดี่ยวมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแล้วสามารถ เฮ้ยชนลูกค้าหรือมอไซค์มาชนก็สามารถพลิกได้นะครับไม่ต้องกลัวว่ากระจกจะหักไปแต่อย่างใดนะคันนี้บอกเลยว่าติดฟิล์มมาแล้วนะลูกค้าสามารถเลือกหกสิบ สี่สิบ แปดสิบแต่คันนี้สีดำติดแปดสิบไปเลยจะดูดุดันไม่เกรงใจใครนะครับมาพร้อมกับคิ้วกันสาดแบบนี้เนาะนะครับอันนี้เป็นหัวเดียวมีประตูเดียวนะหรือเขาเรียกช่วงยาวแล้วแต่จะเรียกจะเรียกหัวเดียวก็ได้เรียกช่วงยาวก็ได้นะครับนะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะติดสติกเกอร์มาประตูบานเดียวก็หล่อแล้วนะครับนี่ อะไรเอ่ยเหล็กนะครับไม่ใช่เด็กเหล็กเหล็กแข็งๆแบบนี้นะ Iron X สี่คูณสี่ แข็งมากแข็งแรงด้วยปีนขึ้นได้เลยเป็นตะแกรงข้อดีของเจ้าตะแกรงนี้ก็คือเวลาเราไปลุยออฟโรดเนี่ยก็เอาน้ำฉีดออกเวลามันเลอะขี้ดินขี้โคลนเนาะเอาน้ำฉีดออกมันก็ล้างง่ายเนาะตะแกรงแบบนี้นะข้อดีเลยแล้วเป็นบันไดเหล็กด้วยป้องกันการชนจากด้านข้างได้ด้วยโอ้โห เจ๋งนะ นะครับพอมาดูด้านหลังเนี่ยเจอเจ้า roll bar เหล็กอีกแล้วนะอันนี้ของเป็น OUTLANDER นะครับหัวเดียวติด OUTLANDER ก็ดูดุไปอีกแนวหนึ่งนะครับที่สำคัญมันมีตะแกรงข้างบนด้วยสังเกตนะฮะตะแกรงข้างบนเนี่ย ไม่ได้เอาไว้นั่งนะครับเอาไว้ใส่สัมภาระนะครับหรือเอาไว้ใส่พวกกระเป๋าเดินทางหรือสัมภาระที่มีน้ำหนักเยอะๆก็รองรับน้ำหนักได้ดีเช่นกันจะเป็นเต็นท์หรือจะเป็นเรือจะเป็นในส่วนของอะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักเยอะๆตัวเนี้ย โครงเหล็กรับได้ไม่แนะนำให้ขึ้นไปนั่งนะครับอันตรายนะฮะ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะนะครับแล้วส่วนของด้านหลังเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าก็เสริมกันชนเข้ามาตัวนี้จะเป็นของ ที ที วาย นะมีห่วงลากจูงตรงนี้เขาเรียกห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับนะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็คือเปิดมาเลยตัวนี้ไม่ได้ผ่อนแรงนะครับตัวนี้ไม่ได้ผ่อนแรงแต่ว่ามันจะเก็บของได้เยอะเพราะว่าเป็นช่วงยาวเขาเรียกช่วงยาวนั่นเองนะหนักตึ๊บเลยนะครับนะสี่คูณสี่นี่เหมาะกับพวกลุยในสวนยางนะ สวนทุเรียนหรือป่ายางอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับก็ลุยขึ้นเขาหรือ ส่วนใหญ่เมืองจันทบุรีเนี่ยสวนทุเรียนนะหรือขึ้นเขาคิชกูฏสบายเลยเพราะตัวนี้เป็นสี่คูณสี่ขึ้นได้สบายมีโหมดโฟร์วินแล้วก็โอ้โหกำลังแรงม้าร้อย เจ็ดสิบแรงม้าเนี่ยสบายมากๆคือแรงอ่ะแรงแล้วก็บอกได้เลยว่าโอ้โหลุยขึ้นสบายมากๆเลยนะครับอ่ะ ด้านนี้ก็คือเหล็กมันจะล้อมมาตรงนี้เลย นะครับ นะณส่วนของตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะครับด้านหลังจะเป็นในส่วนของดรัมเบรกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นดิสเบรกก็คือจะเป็น Wildtrak ดรัมเบรกก็คือช่วยในส่วนของเรื่องกระจายแรงเบรกได้ดีนั่นเองนะครับที่สำคัญตัวนี้ติดโช้คอัพ นี่ Profender เอาไว้นอกแชสซี นะ Ford เขาจะถูกวางไว้นอกแชสซีแล้วก็จะมีแหนบแผ่นซ้อนนะสูงๆแบบนี้ข้อดีของเจ้าโช้คเนี่ยนะครับ ที่ไว้นอกแชสซีเนี่ยนะก็สังเกตง่ายๆว่าการยืนห่างขาแล้วกันนะที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับมันจะช่วยในส่วนของเรื่องเสถียรภาพในการทรงตัวนั่นเองนะครับโช้คของ Ford จะถูกไว้นอกแชสซีทุกรุ่นเป็นแบรนด์เดียวในตลาดแล้วกันนะครับมันจะช่วยให้เสถียรภาพในการทรงตัวดีแต่ถ้าโช้คในแบรนด์ตลาดทั่วไปถูกไว้ในแชสซีมันก็จะยืนเหมือนยืนตะเกียบขาเดียวมันก็จะเอียงไปเอียงมาเสถียรภาพมันดีแหละแต่ว่ามันจะสู้ไว้นอกแชสซีไม่ได้นะเหมือนเรายืนบนรถเมล์นะมันก็จะแบบนิ่งเฮ้ยเสถียรการถ่างขาออกทำให้การทรงตัวดีเยี่ยมเนาะเหมือนนักยิมนาสติกอะนะเวลาลงปุ๊บ <laughs> อย่างงี้แต่ถ้ายืนแบบตรงๆลงมาปึ้งมีโอกาสล้มถูกไหมครับแต่ถ้ายืนปุ๊บลงมาขาถ่างอย่างงี้นั่นแหละมันจะไม่ล้มนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันของเจ้า สี่คูณสี่ นะครับว่าเขามีอะไรนี่ซูมไปที่หัวเกียร์เลยจะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed และสังเกตที่หัวเกียร์เนี่ยนะครับมันจะมีตัวกลมๆเห็นไหมฮะท่านผู้ชมกลมๆนะกลมๆนี่มีหน้าที่อะไร กลมๆนี่คือเจ้า ตัว ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ นะ เราต้องเหยียบคลัตช์ก่อน ไม่งั้นสตาร์ทไม่ติด ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนที่สำคัญตัวนี้เป็น L Auto แล้วตัวนี้หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะ <laughs> หัวเดียวมีหน้าจอแล้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบใหม่ด้วย Sync โฟร์ เอ สามารถเชื่อมต่อ Android นะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะครับตัวนี้สามารถ control Ford Pass หรืออะไรได้เลยผ่านหน้าจอนี้หน้าจอใหญ่ที่สุดในรถระดับเดียวกันแล้วนะครับตัวนี้เป็น L Auto เนาะนะนี่เกียร์เป็นธรรมดานะครับเกียร์กระปุกนั่นเองตัวนี้ก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้เนี่ย สอง four high four low อยู่ตรงนี้หมดเลย นะครับพวงมาลัยก็บอกได้เลยว่าเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยพี่เจพวงมาลัยเนี่ยครับบอกได้เลยว่าก็เป็น multifunction แล้วนะครับก็สามารถ control วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้เลยนะครับนี่ บวกลบ ตัวนี้นะครับจะเปิดเสียงเบาเสียงอยู่ที่พวงมาลัยนี่คือหัวเดียวแล้วนะพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบามาก ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเพิ่มแม็กเข้าไปโอ้โหนะหน้าจอนี้เป็นหน้าจอสีแล้วอันนี้คือหัวเดียวหน้าจอสีข้างในเป็นแบบนี้เลยเหมือนในส่วนของตัวท็อปหรือเจ้าตัว Wildtrak นั่นเองนะครับ อ่ะ นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันหน้ารถนะครับ อ่ะ นะครับ โดยรวมแล้วรถคันนี้นะครับสีดำแต่งแบบนี้หัวเดียวก็เฟี้ยวได้เฟี้ยวยังไงเพราะว่าเฟี้ยวเพราะว่าเอากระจังหน้า Raptor วี หก มาใส่นั่นเองนะครับไฟมีไลท์สามจุดสีส้มแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหัวเดียวเฟี้ยวจริงๆนะครับแล้วก็ใครอยากแต่งแบบนี้หรือจะดูเป็นแนวทางในการแต่งแบบนี้เข้ามาชมในคลิปในช่อง YouTube ของผมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆในโอกาสถัดไปนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าอยากจะแต่งแบบนี้โทรมาหาผมโดยตรงหรือผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ แบงค์มูเซอร์ เจ็ดแปดเก้า ยังไงก็ฝากช่อง YouTube ผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพจทุกคนทุกท่านแล้วก็ในช่อง YouTube ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทับคลิปที่ดีถัดไปนะเดี๋ยวไงผมจะมาอัปเดตคลิปถัดไปให้ลูกค้าชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็ไปดูรอบคันกันอีกรอบนึงเลย